PHP Injection เป็นการแฮก เว็บไซต์รูปแบบหนึ่ง ที่นิยมกันมาก พอสมควร คือการแทรกคำสั่งเข้าไปในโปรแกรมเพื่อให้โปรแกรมทำงานผิดพลาด หรือ ทำงานนอกเหนือจากคำสั่งที่ผู้เขียนโปรแกรม กำหนดไว้ ในการ แฮกเว็บไซต์ทำได้โดยการ ป้อน input ที่เป็นคำสั่งของระบบ เพื่อเปลี่ยนการทำงานของเว็บไซต์นั้น โดย แฮกเกอร์จะเลือก เว็บไซต์ ตกเป็นเหยื่อที่ไม่มีระบบป้องกัน มาก นะครับ คือ การป้อนคำสั่งนะครับ จะป้อนผ่าน text box นะครับ เพื่อส่งค่าไป ให้เซิร์ฟเวอร์รันนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น ลองแสดง echo ออกมาก่อนนะครับ โดยเราจะกรอกเข้าไป เหมือนเราสมัคร สมาชิกเว็บนะครับ แล้วลองรันดูนะครับ ลองส่งนะครับ คือมันจะแสดงในส่วนนี้นะครับ PHP Code Injection นะครับ แสดงว่าเว็บนี้สามารถทำ PHP Injection ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะ ลองแสดง list ไฟล์ออกมานะครับ ที่อยู่ใน directory นี้นะครับ ใช้คำสั่ง ls -l นะครับ ls -l นะครับ เป็นคำสั่งแสดง list ที่อยู่ใน directory ออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า list ใน directory ปัจจุบันนะครับ มีไฟล์อะไรบ้างนะครับ นี่ครับไฟล์ที่อยู่ ใน directory นี้นะครับ คือ ไฟล์มีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ อ่านได้เขียนได้แก้ไขได้ จะแสดงออกมาทั้งหมดนะครับ ลองคำสั่ง อื่นนะครับ System passwd นะครับ แสดง directory ทำงานปัจจุบันนะครับที่ อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันเว็บไซต์ทำงานอยู่ใน directory นี้นะครับ ผมจะสร้างไฟล์หนึ่งนะครับลองสร้างไฟล์ ขึ้นมาใน directory ปัจจุบันนะครับ ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์คลิกครับ directory นี้เราจะสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ System directory เราดูก่อนนะครับว่า มี directory ใน directory ปัจจุบันนะครับ จะมีไฟล์ ต่างๆมากมายนะครับ ส่วนที่ไม่มีนามสกุลคือจะเป็น โฟลเดอร์นะครับ ผมจะสร้าง เราสร้างไฟล์นะครับ ไว้ใน directory ในโฟลเดอร์ image นะครับ หนึ่งไฟล์ system นะครับ ตรงนี้นะครับคือเป็นเนื้อหาในไฟล์นั้นนะครับ ช่องนะครับคือ ผมจะสร้างไว้ใน directory ที่ทำงานในปัจจุบันนะครับ ใน directory ชื่อว่า image นะครับ image เป็นชื่อไฟล์ชื่อว่า test.text test.text นะครับ เปลี่ยนเป็น tpp เปลี่ยนเป็น php ดีกว่า php.text ลองส่งค่า ภาษาอะไรไม่รู้ ลองเข้าไปดูในไฟล์นั้นครับ image slash php.txt นี่ครับ error นะครับ แสดงว่า สร้างไฟล์ไม่สำเร็จครับ ลองสร้างใหม่ครับ เมื่อกี้ เป็น system นี่ครับที่เคยสร้างแล้ว เราเอาเป็น hello hello อยู่ใน directory นี้นะครับ directory นี้นะฮะ ไฟล์ชื่อว่า red นะฮะ red สีแดงนะฮะ ชื่ออีเมลมั่ว @gmail.com ใส่ น่าจะได้แล้วนะครับ ลองไปเปิดไฟล์นั้นดูครับ ใน mg/red.txt ได้แล้วครับ นี่ครับ คือไฟล์ที่เราสร้างนะครับ ในโฟลเดอร์ใน directory นี้นะฮะ ก็จะออกมาโชว์นะครับ การป้องกันนะครับ การป้องกันคือตรวจสอบ input ที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาก่อนนะครับ ถ้ามีอักขระพิเศษหรือว่าอะไรก็ ตัดออกให้หมด ให้เหลือแต่ text เหลือแต่ข้อความธรรมดา เพื่อป้องกันการ ใช้คำสั่ง ให้ระบบทำงานผิดพลาดนะครับ SQL PHP Injection นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ผมนายอภิชัย ผ่องใส รหัส 1156304620320-0 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ